เสด็จลงมาอำนวยอวยพระพรชัยณกาลบัดนี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า อีกทั้งบนฟ้าตลอดจนเทพที่อยู่เมืองบาดาล ข้าพระพุทธเจ้าขออัญเชิญเจ้ากรุงบาดาลท่านท้าวพุทธชมนาคราชคนทันปัญจสิงขรนาคกุเวรผู้เป็นใหญ่ทั้งพญาวาสุกีวิชาธรและวิทยาธรทั้งหลายจงเสด็จมาอวยพระพรโชคชัยขอให้ท่านมาประทับในโรงราชพิธีเพื่อจะได้เป็นสักขีพยานในการมงคลในวันนี้ทุกท่านทุกพระองค์ด้วยเถิดบรมครูปีพาทบรรเลงเพลงกลม ขออัญเชิญตั้งแต่องค์ประถม เจ้ากรุงบาดาล องค์ ท้าวพุทธชมนาคราช ให้ท่านเสด็จลงมา ให้ความอุดมสมบูรณ์ ให้มีความสุขความเจริญทรัพย์สินเงินทองให้ไหลมาเทมา ขอให้ทุกท่านทุกพระองค์จงเสด็จมาณกาลบัดนี้